อัพไปไงจับได้ไงโอ้โห
โอเค โต๊ะที่หนึ่ง หนึ่งสามหกกับหนึ่งห้าห้า โต๊ะที่สอง
ก็ตึง ขวาก็ตึงสรุปแล้วตึงตึงมีเรื่องแล้วอ่ามาดูฝั่งพี่พายกันว่าเป็นไงบ้าง จะเป็นพี่พายหรือจะเป็นน้องแว่นเนาะยังไงเนาะยังไงดียังไงเนาะยังไงยังไงอัพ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 ฝ่าวศอกนะครับฝั่งนี้
หนึ่งกับหนึ่งห้าห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฝั่งหนึ่งมาจาก
สิบสี่แล้วข้ามเลยเหรอ
เอาละรอเวลามาตั้งนานจะดูซิว่าจะได้ดูกี่วิเอาละมาดูกันยังไงต่อยังไงดีอัพปั๊บเรียบร้อยหนึ่งอะไรอะหนึ่ง
โต๊ะที่สองนะครับหนึ่งหกหนึ่งกับหนึ่งห้าเก้า
โต๊ะสองอะไรนะครับพี่
หนึ่งหกหนึ่งกับหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งหกหนึ่งกับหนึ่งห้าเก้าครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เวลาพี่หันไปกลับมามันจำไม่ได้
พี่แม่งเริ่มเบลอร์แม่ง
เอาละมาดู
ขอบคุณมาก
ไม่ได้แข่งอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ดูว่าเขางัดกันแล้วใครชนะอะไรเงี้ย
ได้
ยืนนานๆแม่งเบลอ
ลงไหมโอเคหนึ่งห้าห้าชนะครับอันนี้
เราเลขอะไร
โต๊ะสองหนึ่งห้าห้ากับหมายเลขอะไรครับ
แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งห้าห้า
ถึงเขาหนึ่งห้าห้า
ครับกับเลขอะไรครับ
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์อ๋อกับ JOSH Nicholas นะครับ
ต่อไป
อ่าเอาว่า
โต๊ะโต๊ะที่หนึ่งนะครับโต๊ะที่หนึ่งนะครับหนึ่งห้าเก้าเจอกับหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ตัวตึงประเทศไทย
โต๊ะที่หนึ่งนะครับโต๊ะที่หนึ่งนะครับหนึ่งห้าเก้าเจอกับหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
อ่า มา มามาดูกันว่ายังไงเอาละ อ่า
โอ้สองคู่นี้
เอาวะ ตึงว่ะ อ่ายอมกันหรือเปล่าจะมีใครยอมกันหรือเปล่าโอ้โหคู่ขวาก็ตึงคู่ซ้ายก็ตึงโอ้โห ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยทีเดียวเชียวเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อนมา ว่ายังไงจัดว่าไง ฮึบ อ่าไม่ได้นะครับ referee นะครับผมตัวนี้ referee ตัวนี้ยังไงสาวว่าไงสาวว่าไง ฮึบอาจจะเออกระตุกคู่ไปทิ้งอ่า ไม่ธรรมดาสมาธิหน่อยครับสมาธิหน่อย อ่า
คนดูเป็นหมื่นแล้วนะครับในไลฟ์สดตอนนี้
อัพอัพ ลงหรือเปล่า สเต็ปนะครับ
สองศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสี่ห้าครับโต๊ะที่หนึ่งครับ
เอาครับว่ายังไงคู่นี้ แลจะตึงกันน่าดู
โต๊ะที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสี่ห้าครับ
ครับ หนึ่งแปดศูนย์ชนะไปนะครับ
หนึ่งสี่หกกับหนึ่งเก้าเจ็ดนะอย่าไขว้นะ
มา
หนึ่งสี่หกกับหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งสี่หกกับหนึ่งเก้าเจ็ดถูกต้องต่อที่หนึ่งต่อที่สองหนึ่งเจ็ดแปดกับ
หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งสี่แปด
หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่ง หนึ่งสี่แปด โอเค
ถูกต้องนะครับ
เอาแล้ว มา ฝั่งโต๊ะหนึ่งไทย ฝั่งโต๊ะสองต่างชาติกับไทย นะ จะเป็นยังไง top roll ทั้งคู่นะครับรู้สึก อัพอัพอ่า step match นะครับ อ่าไม่ธรรมดา อ่า top roll ทั้งคู่ยังไงก็ต้องหลุดอยู่ดี ฝั่งนี้ น้องแดงกับน้องนนท์ ยังไงคนหนึ่ง top master คนหนึ่ง high hook นะครับ ว่ายังไง ตึงๆทั้งนั้น อืม
ยอดวิวนี่ขึ้นไปเป็นหมื่นหรือยังครับ
เอาครับมาครับเรียบเรียบร้อย
แปดแปดพันครับแปดพันนะครับยอดวิวไลฟ์สดใน YouTube
เรียบร้อยครับฝั่งเวียดนามชนะไปครับหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดชนะครับ
หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ
ครับ เรียบร้อยหนึ่งห้าห้าชนะไปนะครับมามาดูกัน อ๊บ หนึ่งแปดศูนย์ชนะไปนะครับน้องจอร์จนิโคล หนึ่งห้าศูนย์ครับ ฮึบ อืม
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าแปดขึ้นไหมยังครับ หนึ่งสี่แปดเจอกับหนึ่งเก้าเจ็ดครับโต๊ะที่สอง อันนี้ยังงัดกันอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปสายบนแล้วถูกปะ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคู่นี้เข้างานกันเสร็จก็จะขึ้นไปสายบนแล้ว
อ่ะอ่ะ
มาดูโต๊ะหนึ่งกันนะครับ โต๊ะหนึ่งจะยังไงดี
โต๊ะสองขึ้นไปยัง
โต๊ะสองขึ้นไหมยังครับหนึ่งสี่แปดกับหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งสี่แปดกับหนึ่งเก้าเจ็ดครับนี่หนึ่งเก้าเจ็ดครับ ฮึบ เรียบร้อยนะครับหนึ่งห้าห้าชนะไปนะครับ
ใกล้แล้วใกล้รอบลึกแล้ว
มาช่วยดูแล้วเร็วขึ้น
ไม่เป็นไรให้มันตัวนี้ก็ได้
สเตท แล้วโต๊ะโต๊ะสองว่างใช่ไหม ถ้าโต๊ะสองว่างจะเข้าสายล่าง เอ้ยเข้าสายล่าง
ดองทุกจากเวียดนามนะครับกับน้องนนท์
อ่ะโต๊ะสองเข้าเลยนะครับ
จากประเทศไทยนะครับ
หนึ่ง
อ่ามาดูกัน
ห้าสามเจอกับหนึ่งสี่แปดครับ
มาดูกันว่ายังไง
หนึ่งห้าสามเจอกับหนึ่งสี่แปดครับโต๊ะสองครับ
ยังไง น้องดุกว่าไง
หนึ่งห้าสามเจอกับหนึ่งสี่แปดครับโต๊ะสองครับ
น้องนนท์ว่าไง ยังไง ว่าจะเป็นยังไงฮุกกระทับโล ฮุกกระทับโลว่ายังไง ยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้ ยังไง
หนึ่งสี่แปดกับหนึ่งห้าสามโต๊ะสองครับ
ฮับอัพ สเต็ปแมทนะครับอ่า เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าศอกเขาศอกลอย
ลึกมาก แพ้แพ้แพ้ดอง setup ได้เปรียบดองดุกด้วยแต่แพ้แรง setup นิดเดียวแต่ว่าแพ้แรงเลย หมดพี่ดองไอ้กดพี่แดนไปแล้ว ไม่แน่นะไม่แน่ก็
นนฟาวหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้ยกศอกอ่า
ไม่แน่ก็กดได้
โอเคโอเค
แต่พักน้อยจริง
เอาละครับ งัดใหม่นะครับตามนี้
งัดกับพี่แดนมาตั้งเยอะ
ฝั่งโน้นว่าไงฝั่งโน้นว่าไงฝั่งโน้นว่าไง ฝั่งโน้นว่าไง มองว่าไง เอา เอาสเต็ปไปแล้วกัน อ่า ฝั่งนี้
นิดเดียว
ดองดุกกับนนท์ว่าไง
แต่ว่า
เวียดนามกับไทย
ดูแล้วน่าจะได้ไปจัด
ยังไงต่อ ยังไงดี
พี่ก้าวไอ้พี่ก้าวตกไปแล้ว
อะไรนะ
อัพ อัพ อัพยังไง น้องนนท์แพ้ฟาวนะครับต้องที่ชนะหนึ่งแปดเจ็ดครับ โต๊ะที่สองนะน้องนนท์นะครับ กับต่างชาติ ยังไงดี ฮึบอ่าสเต็ปเหมือนกัน
ต่อแล้ว
มาดูน้องนนท์ต่อ มาว่ายังไง ยังไงดี
พี่ดน
ฮึบว่าไงนนท์ว่าไงอ๊บโอเค
เดี๋ยวพักก่อน
เรียบร้อย หนึ่งห้าห้าชนะไปครับ คุณนัทว่าไง ยังไง ยังไงยังอัพอ่า โอเค พี่ซับของเรานะครับเจอกับน้องจอร์ดนะครับเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วนะครับ อดีตไม่สำคัญปัจจุบันจะยังไงอ้าวไปดูกันเลย ส่วนฝั่งโต๊ะที่สองนะครับคุณแฮทกับมิสเตอร์โจนะนะครับอ่ามาดูยังไง ยังไงดีคุณแฮทจะเปิดข้อได้หรือเปล่าในสเต็ปจะเปิดข้อได้หรือเปล่านะครับนะ เวียดนามหรือไทยยังไง ยังไง ยังไปไงไปดูยังไงไปดูยังไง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 ตัวนั้นได้ไหมคุณนัทได้ไหมตัวนั้นได้ไหมคุณนัทได้ไหมตัวนั้นได้ไหมยังได้ไหมยังไงโอ้โห หนึ่งสี่ห้าชนะไปนะครับ อ้าว โอเคโอ้เรียบร้อย หนึ่งสี่ห้ากับหนึ่งแปดศูนย์ชนะครับ
รับทราบครับ ใช่ <laughs> ยังไม่ทันดูคู่โต๊ะหนึ่ง
หนึ่งห้าชนะไปนะครับ อ้าว โอเคโอ้เรียบร้อย กับ เจเส้นจมจากประเทศไทย หนึ่งแปดเจ็ดถูกแล้ว โอเค ยังไงดี ยังไงดี
อ่ะโต๊ะสองอันไหน
ยังไงดี ต่อสองหนึ่งสี่ศูนย์กับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าเตรียมตัวครับ
หนึ่งสี่ห้า ครับโต๊ะสองขึ้นเลยครับหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับ
ยังไงเนาะยังไงดีเวียดนามเวียดนามหรือไทยอ๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับหนึ่งแปดเจ็ดชนะไปครับจากเวียดนาม
ติดมือ มือโคตรแน่นเลย
มา จะยังไงดีคู่นี้
อันนี้อันนี้ semi-final นะ
อันนี้เป็นคู่ semi-final แล้วนะครับ เอาไงดี อัพไปไงจับไงโอ้โห step match นะครับ อ่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆฝั่งเวียดนามบอกว่าไทยก็บอกว่า
ทำไมเราไม่ดูที่จอลูก
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ข้อแตกเลยอ่ะมาดูกันว่าในสเต็ปจะทำได้อีกครั้งหรือเปล่า อ่า เอาละ มา มาดูกัน มาดูกันว่าจอร์จจะทำได้หรือเปล่า หรือดองดุกจะทำได้ หรือจะเป็นใคร ลุ้นกันได้เลย คู่นี้น่าดูที่สุดแล้ว เอาละ
เขาก็เชียร์เสื้อสีฟ้าเนี่ยแหละลูก
มาดูกัน อ่า ฝั่งเวียดนามบอก อ่า ยิ้มหวาน ยิ้ม ยิ้มกระชากใจไปสักทีหนึ่งอ่า ฝั่งไทยบอกว่า เอ้ย กูไม่ยิ้มอ่ะ ไม่ยิ้มอ่ะ กูจะงัด กูไม่ยิ้ม อ่า ตึงไว้ก่อน อ่า ดึงขู่ไว้ก่อน ฝั่ง เอ้ย
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เอาละ ดูทรงแล้ว top roll ทั้งคู่ ดูทรงแล้ว top roll ทั้งคู่ top roll ทั้งคู่แน่นอนอย่างนี้ หรือยังไง เอ้ย ว่าไง เอา เรียบร้อย
วู
โอเค้ ดองดุกหนึ่งแปดเจ็ดชนะไป
ขอเสียงตบมือด้วยครับผม แล้วแล้วตอนนี้เป็นไงร้อนมั้ย
ครับ เรียบร้อย หนึ่งแปดศูนย์ JOSH NICHOLAS ชนะไปครับ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะครับผม เสื้อฟ้านะครับ JOSH NICHOLAS จากประเทศไทย เสื้อขาวลายดำนะครับ DƯƠNG ĐỨC จากเวียดนาม มาดูกัน รอบเมื่อกี้พลาดไป รอบนี้จะแก้ได้หรือเปล่า หรือจะซ้ำเดิม ซ้ำเติมที่เดิม หรือยังไง เอาละ ยังไงเนาะ เอ๊บไว้ยังไงเอ๊บ เรียบร้อยนะครับ DƯƠNG ĐỨC จากประเทศเวียดนามเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยวลบเก้าสิบเตรียมตัวเลยนะครับ ลบเก้าสิบเดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะครับ
โอเค ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ ขอถ่ายรูปถ่ายรูปอีกหน่อยถ่ายรูป
สุดยอดครับสุดยอด นี่เรามอบถ้วยให้กับเพื่อนบ้านเราสองถ้วยแล้วนะครับ